น้ำตาไหลหมากปริญพาคิมเบอร์ลี่ไปหาแม่ก่อนชาวเน็ตเห็นโฟกัสสิ่งที่ทำ ขอแสดงความยินดีกับหมากปริญคิมเบอร์ลี่คู่รักทรหดที่ฝ่าทุกดราม่าจากคู่จิ้นกลายเป็น คู่ชีวิตซึ่งงานวิวาห์จะถูกจัดขึ้นวันนี้ที่ทะเลสาบโคโมประเทศอิตาลีโดยบรรยากาศงานแต่งงานของ หมากปริญคิมเบอร์ลี่เต็มไปด้วยกลิ่นอายความรักอบอวลพร้อมหน้าพร้อมตาครอบครัวญาติ และเพื่อนสนิทที่บินลัดฟ้าเดินทางมาร่วมเป็นสักขีพยานในความรักครั้งนี้ และโมเมนต์ที่เรียกได้ว่าทำเอาหลายคนเขินทั้งงานก็คือจังหวะที่เจ้าบ่าวจุมพิตเจ้าสาวซึ่งหนุ่ม หมากปริญก็โชว์ความคลั่งรักขั้นสุดก้มลงจูบคิมเบอร์ลี่แบบแนบชิดค้างไว้หลายวินาที เรียกเสียงเฮจากเพื่อนๆได้แบบเกรียวกราวส่วนแฟนๆเห็นแล้วก็กรี๊ดกราดกันสนั่นหวั่นไหว นอกจากนี้ได้มีช่วงหนึ่งที่ทางหมากและคิมได้เข้าไปกอดคุณแม่ซึ่งเป็นคุณแม่ของหมาก อบอุ่นหัวใจเหลือเกินซึ่งทำให้ชาวเน็ตต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่าหมากต้องสนิทกับแม่มากแน่ๆโดยหมากได้เอามือลูบหัวปลอบใจแม่และหอมแก้มแม่หลังร้องไห้ไม่หยุด